ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับ Mixer แปด Channel นะครับ อี คิว ห้าห้าศูนย์แปด นะครับ เป็นแบรนด์ของ Sound Mirage นะครับสำหรับลูกค้าที่มือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ระบบนะครับ ว่าจะเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ เอาแบบเข้าใจง่าย ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ลูกค้านำสายสัญญาณเสียงนะครับ ที่จะออกไปแอมขยาย power นะครับ ต่างๆนะครับ มาเสียบเข้าที่ช่อง record ได้นะครับ ตัวนี้คือช่องสัญญาณออกนะครับ หรือว่าลูกค้ามีสายแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็สามารถต่อช่อง main out ได้ครับ หรือว่าถัดมาอีกหนึ่งช่องครับ ก็จะเป็นช่อง phone นะครับ ตัวนี้ก็คือช่องสัญญาณออกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าลูกค้าที่มีตัวแปลงสัญญาณแบบนี้นะครับ ก็ให้ลูกค้าเสียบเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็นำสายสัญญาณเสียงมาเสียบครับ ตัวนี้คือสัญญาณเสียงที่เราจะไปเข้าแอมขยายหรือ power นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ลูกค้าเปิดสวิตช์ครับ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับของ Mixer อี คิว ห้าห้าศูนย์แปด รุ่นนี้กันนะครับ ว่าวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ หลังจากเปิดเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ สังเกตหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ มันจะขึ้นว่า Line อยู่นะครับ Line คือช่องสัญญาณเข้านะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนโหมดนะครับ ที่ตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ตัวเครื่องนะครับ จะขึ้นคำว่าบลูทูธนะครับ Blue นะครับ แล้วก็กระพริบนะครับ ตอนนี้คือเขายังไม่ได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือของเรานะครับทำการเปิดบลูทูธครับ หลังจากนั้นโทรศัพท์ของเราจะทำการค้นหาชื่อครับ มันจะขึ้นชื่อมาว่า ที เอ็ม นะครับ สี่หนึ่งหก บี ที นะครับ ให้ลูกค้าติ๊กจับคู่ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องจะทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้าไปเปิดเพลงได้เลยครับ อันนี้ผมก็ได้เพลงมาแล้วนะครับทำการเร่งเสียงที่โทรศัพท์ของเราให้สุดนะฮะ หลังจากนั้น volume แรกที่เราจะทำการเร่งนะครับ คือ main นะครับ main R กับ main L นะครับ ก็คือเสียงซ้ายฝานั่นเองนะครับ สไลด์ขึ้นไปทั้งคู่เลยครับ ไปไว้ที่เลขศูนย์นะครับ ให้เท่าๆกันนะครับ เพราะถ้าไม่เท่ากันเนี่ยฮะ เดี๋ยวเสียงลำโพงของเราทั้งสองข้างมันจะดังไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาที่ช่อง แปดเก้า ครับ แปดเก้า ก็จะสังเกตปุ่มตัวนี้นะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอส ที นะครับ ให้ลูกค้ากดจมลงไปนะครับ หลังจากนั้นทำการสไลด์ที่ช่อง แปดเก้า ได้เลยครับ
หนักหนาเสมือนชีวิตเสมือนดวงตา
ถ้าไม่ติดนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตปุ่มนี้นะครับ ถ้ากดเด้งขึ้นมานะครับ มันจะไม่ติดนะฮะ นะฮะ ถ้ากดเด้งขึ้นมามันจะไม่ติดนะครับ ให้ลูกค้ากดจมลงไปทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ทุกช่องกดจมลงไปเลยครับ
ฟ้องตาสะเ
ส่วนปุ่มล่างก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะครับ ปล่อยเขาเด้งไว้อย่างนี้นะฮะ
จำถ้อยคำฝาก
แล้วก็เราสามารถปรับเบสได้ครับ ปรับเบสได้ที่ตัวนี้นะครับ low low นะครับ คือเบสนะครับ ตัวนี้คือเสียงกลางครับผม แล้วก็เสียงแหลมนะครับ gain นะครับ แนะนำให้ลูกค้าปรับไว้สัก สิบเอ็ดโมงนะครับ ไม่เกินเที่ยงนะครับ สัญญาณมันจะได้ ไม่ไม่ไม่พีคออกลำโพงมากนะครับ ก็ให้ลูกค้าปรับไว้แค่เที่ยง หรือว่า สิบเอ็ดโมงนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่ถามว่าแล้วคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจะต่อยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าวิธีการเชื่อมต่อโน้ตบุ๊ก หรือคอมพิวเตอร์นะครับทำยังไงนะครับ ก็เช่นเดิมครับนำสายสัญญาณมาสมมุติเราจะต่อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เราก็เอาสาย อาร์ ซี เอ นะครับ หนึ่งออกสองนะครับ ให้ลูกค้านำมาเสียบเข้าที่ช่อง แปดเก้าเช่นเดิมครับ เห็นไหมฮะ ช่อง แปดเก้า มันจะมีสองแบบ ถ้าเรามีตัวแปลงเราก็มาเสียบใช้คู่บนได้ครับ แต่ถ้าเราไม่มีเป็นสาย เรามีเป็นสาย อาร์ ซี เอ แบบนี้เราเสียบเข้าที่ คู่ล่างได้เลยครับ หัวอีกด้านหนึ่งครับ ก็นำไปเสียบเข้าที่ โทรศัพท์มือถือนะครับ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ลูกค้ามาทำการกดปุ่มสลับลายที่ตัวนี้นะครับ กดให้มันเด้งขึ้นมา เพียงเท่านี้ครับ เราก็ปรับเล่นเพลงที่ช่องนี้ได้เลยครับ ผมง่ายดายครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ดูคลิปนี้เป็นแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาดูช่องต่อไปนะครับ ช่องหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ใช้งานเหมือนกันทุกช่องนะครับ ก็คือช่องสัญญาณไมค์นะครับ อ่า ก็มีปรับเบสได้นะครับ ปรับกลาง ปรับแหลมนะครับ เกณฑ์มีเหมือนกันนะครับ ออกหนึ่งนะครับ ออกก็คือช่องสัญญาณออกนะครับ มอนิเตอร์นั่นเองนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์ เสียงเอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ มี ยี่สิบสี่ แบบเสียงนะครับ นี่ เราสามารถ control ได้นะครับ เอฟเฟกต์ยี่สิบสี่ แบบเสียง มีเสียงตามนี้เลยนะครับ เราก็สามารถหมุนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นระบบหมุนนะฮะ อ่า สังเกตไหมฮะ หมุน เราจะเอาอันไหนครับ สมมุติจะเอาเสียงที่ สิบหก นะครับ ถ้าเราไม่กดยืนยันมันจะยังกระพริบอยู่นะครับ มันจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องกดยืนยันก่อนนะครับ ก็คือกดลงไปเลยครับ จึ๊บ นะครับผม ตัวเลขก็จะนิ่ง คือตัวนี้จะอยู่โหมดที่ สิบหก แล้วนะครับ สมมุติจะนำไปโหมดที่ สิบเจ็ด เราก็บิดไป แต่มันยังกระพริบอยู่นะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นหมุนด้วย แล้วก็กดลงไป กดลงไป กดลงไปก็คือการยืนยันนั่นเองนะครับผม มันก็จะตัวเลขนิ่งนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูช่องต่อไมค์ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด คือไมโครโฟนทั้งหมดนะครับ เราจะนำมาเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ปรับ control เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี แจ็คเสียบไมโครโฟนแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ มีให้สองแบบเลยครับ ตัวนี้รูปทรงสวยงามนะครับ อืม เป็นสินค้าที่ยอดนิยมเลยครับ สินค้าตัวนี้ขายดีมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับสำหรับตัดเวลา มันมีการช็อตนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะตัดเราสามารถถอดเปลี่ยนฟิวส์เองได้นะครับ ตัวนี้ โอเค รูปทรงด้านหลังก็ประมาณนี้เลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบไมโครโฟนกันนะครับ ตอนนี้ผมเสียบไมโครโฟนไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสไลด์ที่ตัวนี้นะครับ มาไว้ที่เสียงที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ว่าความดังแค่ไหน เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ไปที่เสียงที่สองนะครับ ตัวนี้อยู่เสียงที่หนึ่งนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็ฝนตกด้วยนะครับ มีเสียงฝนนิดนึงนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คหนึ่งสองสามสี่เราจะเอาเยอะเอาน้อยนะครับ สามารถปรับนี่นะ control สีเหลืองได้นะครับ ตัวนี้เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คก็ปรับตามแบบที่เราชอบเลยนะครับ เช็คทดสอบ เดี๋ยวเราจะไปเสียงที่สี่นะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูทุกเสียงเลยนะครับ เช็ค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 หนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เสียงที่ห้าครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเสียงที่หกครับ เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ สวัสดีครับ เสียงที่เจ็ดครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ สวัสดีครับ เสียงที่เจ็ดครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองไปที่เสียงที่แปดนะครับ แล้วแนะนำทุกครั้งนะครับ ให้กดยืนยันด้วยนะครับ คือกดจมลงไปนะครับ ให้ตัวเลขมันหยุดก่อนนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเสียงที่เก้าครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ครับ สวัสดีครับ เสียงที่เก้าเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเสียงที่สิบนะครับ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็คโอเค เสียงที่สิบเอ็ดนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบสองสามสี่เสียงที่สิบสามนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ครับ เสียงที่สิบสี่นะครับนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คหนึ่งสองสามสี่เสียงที่สิบห้านะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็ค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 เสียงที่สิบหกนะครับ เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็ค เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็ค ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เดี๋ยวผมจะไล่ไวๆเลยนะครับ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสอง เช็คเช็คเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็คนะครับเราก็มากันที่เสียงสุดท้ายนะครับเสียงที่ยี่สิบสี่นะครับก็ได้ยินกันทุกแบบเสียงแล้วนะครับนี่นะครับอ่าเดี๋ยวกล้องตรงนี้นะครับก็จะมีแบบเสียงให้เรานะครับ บอกอยู่นะครับ มีทั้งหมดยี่สิบสี่แบบเลยนะครับก็ได้ยินทุกแบบแล้วลองได้ดูกันก็แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนิดนึงนะครับสนใจสั่งซื้อก็คลิกลิงก์ด้านล่างหรือทักข้อความเพจได้เลยครับสวัสดีครับ
เหมือนบทเพลงหวานซึ้งฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำจำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบสิคะจะเอียงหูฟังยังรักฉันหรือเปล่า ยังรักฉันหรือเปล่า ยังรักฉันหรือเปล่า ยังรักฉันหรือเปล่า